สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มึงตาหน่อยซื้อหยังมาให้กิน ดีด้วย
ให้พูดดู พูดกับป้าดาลากับ นี่ไข่น้ำเนี่ย
เออป้าป้านานานี่ไข่ พูดกับป้าป้านานาเนี่ยว่านี่ไข่เด้อ เอาบ่ได้หอมได้หยังบ่เฮ้ย
จ้ะ เขาบ่ใส่ให้จะบอก
บ่ หอมเหิมมีหยังคือบ่มี อย่ากินท้อมันเหม็นปาก เขาเจ้าว่ามันนอนโรงพยาบาลมันสิเหม็นปากจะต้องกินดอก บ่ได้กินข้าวตั้งมื้อเช้านี่พี่น้อง
แม่ก็อยากแปลฟันอีก
เออคือแปรงแล้วเดี๋ยวค่อยแปรง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกัน ข้าว หมูแดง
ถ้าผัวบ่มาคือยังสิบ่ได้กินข้าวแล้ว
พ่อหน่อย
ข่อยบ่ได้กินข้าว
ถ้าแม่
เพราะว่าข่อยไปซื้อบ่ได้
จ๋าลูก
พ่อหน่อย
ถ้าผัวข่อยบ่มาข่อยก็บ่ได้กินแล้ว
ไปเช็ดจมูกวะ
ฮะ
มาจ้าพี่น้องจ้ากินน้ำกัน
เดี๋ยวค่อยสบายนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุกนะ มา
ถ้าเบิ่งนี่สิได้ออกโรงพยาบาลบ่มื้ออื่น
เฮ้ยยุงกัดน้องหรือเปล่า ไม่ใช่ยุง เส้นผมไม่ใช่เอ้า
ไข้ขึ้นเด้มั้งหั่นเช็ดตัวหัวตะแล้ว หมอก็เอายามาให้กิน
เดี๋ยวไปทางนี้เอ้ย
หมอว่า เวลา
พ่อรับไม่ได้
ฮอดรอบเพิ่นมาวัดนะฮอดรอบเพิ่นมาตรวจบ่ไข้ บัดเพื่อเพิ่น ผ่านไปจักครึ่งชั่วโมง20 นาทีเถอะไข้ขึ้นเลย
ของป๊าป๊า
อ่ะสงสารน้องสงสารน้องน้อง
ไปนั่งตรงนู้นพ่อ ของพ่อ
อึ๊บ
พูดของนี้ด้วย
ของเนนี่
ของพ่อ
ของน้องเนนี่
ของพ่อ
ของน้องเนนี่
ไม่ใช่ของหนูของพ่อเอง
เปิดไปหมองใดก็เห็นเขากินตำบักหุ่ง คนหิวข้าวก็แฮ่งอยากแล้ว
เนนี่
ของพ่อเองก็ได้
โอ้
ค่ะไม่ใช่ได้เลย หนูจับหัวน้องเลย
น้องเหนื่อยแล้ว
เป็นหยังคือว่าบ่ได้กินข้าวติ
ของน้องเนเน่
ตั้งแต่มาโรงพยาบาลเนาะก็ถ้าเจาะเลือดเจาะหยังถ้าโอ้บ่แม่น
ของน้องเนเน่
ของป๊าป๊า
ถ้าตรวจอิหยัง ยื่นบัตรยื่นหยังตรวจ มันก็บ่มีเวลาไปกินเนาะพี่น้อง ที่ไปกินก็ย้านแต่เพิ่นเอิ้นจั่งซี้แหม
ฟันน้องหลุดแล้ว
อีหลี ผู้ใดไปมาโรงพยาบาลที่ความรู้สึกเดียวกันที่ไปกินข้าวก็ย้านแต่เพิ่นเอิ้น
แค่เดียว ของป๊าป๊า
ของน้องเนเน่
ของป๊าป๊า
บัดนี้พอเข้ามาในห้องแล้ว ว่าสิไปกินก็บ่มีคนอยู่กับลูกจั่งซี้
ของน้องเนเน่
ของป๊าป๊า
มันก็เลย
ของน้องเนเน่
ของป๊าป๊า
ว่าบ่กินก็ กินขนมนำเนเน่คำสองคำอยู่ดอก
โอเค เอาไป กับน้องเนเน่
กินนั้น
นั่นพ่อก็ขี้เกียจเก็บดีอย่างนี้
อันที่เพิ่นเอามาให้แหมแต่ว่าข้าวบ่ได้กินข้าวต้มของเนเน่เป็นข้าวต้ม
ไม่เล่นละ
แม่ก็บ่ได้กิน
ไม่เล่นแล้ว
ไปเล่นแล้วเข้ามา
กินแต่ส้ม
นอนนอน
เพิ่นเอามาให้เนเน่ล่ะส่ำนั้นล่ะ
ก็เลย หนูหิวสุด
ส้มหน่วยหนึ่งอยู่ได้เบิดมื้อ
พ่อหนูหิวแล้ว
อืม
พ่อหนูหิวเลย
นอนนอนดูทีวีไป
ไม่หนูจะปิดแล้วหนูจะนอนแล้ว
มันบ่หิวแหม
หนูจะนอนเหรอ
ม
ของพี่ไม่หนูไม่นอนหนูจะเล่นก่อน
ันพะวงนำลูก มันบ่หิว นี่ก็อิ่มแล้วเด้นี่
ขอ
อย่าผ้าห่มลงนะเดี๋ยวคุณ
ใช่
อิ่ม
หมอด่านะ
มา หนูมา
คนไข้ก็ดื้อดื้อ
งอก พ่อดูงอก
หึ
พ่อดูหัวหนูงอก
โอ้ยไม่มีหรอกอย่าไปพูด
มี
หนูแก่แล้วเหรอ
ใครที่ชอบกินผลไม้มันจะเป็นหัวงอก
เอาแม่เหรอ
ใครที่ชอบกินผลไม้จะเป็นหัวงอก
ใช่
แม่หัวงอกเหรอ
เรากินกับข้าวเดี๋ยวจะเป็นหัวงอก
อืม
กินอะไรนะ
กินก๋วยเตี๋ยวจะเป็นหัวงอก
หัวแม่ไม่งอก
หัวแม่งอก ไม่รู้เหรอ
ฮะ
ไม่รู้เหรอ
อืม หัวแม่ไม่งอก
งอก
งอกเยอะไหม
เยอะ
<laughs> หัวแม่งอกนะเนี่ยป้าป้านานาดูดิเนี่ย <laughs> ทำไมคนป่วยทำไมไม่นอน ฮะ
ก็คนไข้อยากเล่นกับผู้ปกครอง
คนไข้อยากเล่นกับผู้ปกครอง เออมันต้องเล่นก่อนเหรอ ถึงจะนอนเหรอ
อยู่กับคุณตาหน่อย
โอ้ต้องเล่นกับผู้ปกครอง ถึงจะนอนได้ถ้าไม่เล่นกับผู้ปกครองนอนไม่ได้
พูด ไม่ต้องมาพูดเลย แพ้ พ่อไหนดื้อไหม
ฮะ
พ่อไหนดื้อไหม
ว่าหน่อยดื้อไหมล่ะ ดื้อไหม
ดื้อ
ดื้อมากเลยเหรอ
พ่อไหนดื้อไหม
เล็กหน่อย ตามภาษาเนาะพี่น้อง
แพ้ใครลูกติดหนูนะแม่
ถ่ายรูปไปนู้นแน่ love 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 ป้าป้านานาเฮ้ love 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 ทำไง
ยังไง
รักไหม
แล้วยัง
ฮะ
กินเสร็จแล้วยัง
กินเสร็จแล้วแต่ไม่หมด
กินให้หมด
กินไม่หมดมันเยอะ
กินให้หมดเดี๋ยวคุณครูจะไปพัดลมเลยนะ
อย่าเสียงดังสิคนไข้อะ
เดี๋ยวจะโดนตี
คนไข้อย่าเสียงดังสิ
มาหาหนูหน่อย พ่อเอาตุ๊กตาไปด้วย
กินบ่เบิดพี่น้อง
เอามาด้วย
มันบ่หิว มันหิวอยู่แต่ว่ามันกินได้ส่ำนี้ล่ะ คนเฮาสิกินได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
มันแล้วมันแล้ว
เรื่อยๆอะ
พ่อเปิดพัดลมให้หน่อย
ดีขึ้น
ไม่พ่อเปิดนี่นะ
กินไหม
พ่อมันไม่อยู่นิ่งๆเปิดนิ่ง
นี่
ถ้าผัวบ่มาคือยังสิบ่ได้กินเขาว มื้อนี้เลิกซ่าไปนิดนึงพี่น้อง
นี่บอกเปิดประมาณ อันแม่จ๋าเปิดเบิ่งที่มันมืดไปมันมืดยังพ่อคือบ่มาจากเทื่อพ่อคือบ่มาเยี่ยมอีหลาจากเทื่อซั่น บอกเที่ยวจะบอกให้แม่เปิดผ้าม่านเนี่ย เปิดเบิ่งว่ามันมืดบ่มันมืดแล้วไปถ้ามันมืดแล้วพ่อเพิ่นสิมานะแต่ว่าเปิดออกมันก็บ่พันมืดเนาะ เออมาบ่ได้สายนั่นฮอดบ่
เออพ่อชิอุ้ม
เคียงห้องเด้
โอ้ยกลัวเหรอ
ไปพี่น้องเพชรไปก่อนนี่มันที่เขียวมากนั่งน้ำเพชรก่อนเพราะคนมามันมาบ่ได้สายมันมาบ่ฮอดพระเจ้าเสียบปลั๊กไว้ คุณหมอเสียบปลั๊กไว้ไปก่อนนะจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มอบให้เนเน่จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อที่มอบให้เนเน่มอบให้ครอบครัวเฮา ขอบคุณค่ะบ่มีพี่บ่มีน้องจ้า นี่เนาะ ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า